สวัสดีครับสี่คนด้วยนะครับ เรามาอยู่กับเจ้าเรียวเกต Freedom Gundam นั่นเองนะครับ ซึ่ง Freedom Gundam นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่อยู่ในอันดับที่ 5 ของซีรีส์เรียวเกตเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้า Freedom Gundam ตัวนี้นะครับผมจะเหมาะกับทุกคนขนาดไหนนะฮะจะคุ้มค่าคุ้มราคาเหมาะสำหรับการสะสมหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบนะครับ ประกอบเสร็จมาแล้วนะฮะหน้าตาจะออกมาประมาณนี้เนาะซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นหุ่นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างมีรายละเอียดให้ได้ดูกันเยอะพอสมควรนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยด้วยความที่เป็นเรียวเกตสติกเกอร์มันให้มาเยอะมากซึ่งบางอย่างที่เราต้องติดสติกเกอร์มันสำคัญกับตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะมันมีการแบ่ง layer สีที่ลงตัวมากนะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเทาตัดนู่นนี่นั่นอ่ะเรามาดูขนาดตัวนะพอเราต่อเสร็จแล้วนะครับผมขนาดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 12 13 เซนโดยประมาณ ก็ไม่ได้สูงมากไม่ได้เล็กมากนะครับก็กำลังดีจากที่ผมจับมามันก็ค่อนข้างมีความแน่นพอสมควรแต่บางอย่างมันก็หลุดง่ายบางอย่างมันก็หลวมๆนะฮะโดยเฉพาะ ไอตัวปีกข้างหลังซึ่งปีกเนี่ยเวลามันจะทำให้มันสามารถขยับขึ้นขยับลงได้มันไม่ใช่เป็นการประกอบให้มันแน่นมากเว้ยแต่มันคือการประกอบที่เอาหลายส่วนมาทับกันทับกันทับกันเพื่อที่มันจะได้สามารถขยับปีกได้และไอ้จุดนี้แหละที่จะทำให้บางส่วนอ่ะมันหลวมซึ่งวิธีแก้ก็คือกดมันอีกครั้งหนึ่งให้มันแน่นๆซึ่งถามว่ากดแล้วมันได้ช่วยอะไรไหมมันก็ช่วยได้แค่ช่วงที่คุณจัดท่านั่นแหละแต่พอคุณทำไปทำมาเหมือนมันก็หลวมเหมือนเดิมหุ่นตัวนี้ ไม่สามารถยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ครับเหมือนกรณีเดียวกับเจ้าสไตร์นั่นก็คือ backpack ข้างหลังครับคือเอาจริงๆอ่ะตัวหุ่นเปล่าๆอ่ะยืนได้แต่ปีกมันทำให้รับน้ำหนักไม่ไหวจริงๆมือสามารถยกสูงได้ละ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผ่านไปอีกนานแค่ไหนอ่ะ มันจะหลวมอีกอย่างนึงที่ผมชอบก็คือมันให้มือกำมือแบมือถืออาวุธที่มันไม่ใช่เป็นมือ fix ที่เป็นที่มือที่ผมไม่ชอบอ่ะที่ผมบอกว่ามันเป็นข้อเป็นข้อซึ่งมันมีนะมันยังมีอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โอเคนะครับผมสติกเกอร์ที่เขาแถมมาช่วยคุณได้เยอะโดยรวมสวยแต่ข้อต่อต่างๆอนาคตอาจจะมีหลวมมีบ้างอะไรบ้างมันก็ตามเวลาสำหรับเจ้าหุ่นตัวนี้อ่ะเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเอาไว้เดี๋ยวผมจะมานั่งอ่านคอมเมนต์เนาะแล้วเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำเกี่ยวกับหุ่นตัวไหนนะครับประกอบรุ่นไหนต่อหรือว่าจะไปรอชมรายการประกอบต่อตัดนะครับผมก็รอติดตามกันเอาไว้ได้นะฮะในช่อง YouTube ของเราเองแล้วเรามีช่องทาง Discord นะครับเวลาผมลงคลิปมันก็จะไปแจ้งเตือนในนั้นด้วยหรือง่ายๆฮะเพื่อนๆกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเอาไว้นะครับผมมันก็จะแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้เข้ารับชมกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ